สวัสดีครับ ตอนนี้แอดมินกำลังเดินทางกับแม่นะครับ จะไปขายหวยที่ปราจีนครับ แต่ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝัน น่าจะเป็นเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ติดอยู่ตรงช่องก่อนลงเขาไปฝั่งสระแก้วครับ ติดอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วครับ ไม่รู้ติดอะไร เดี๋ยวผมลงไปดูกันครับ รถจะติดยาวขนาดไหน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ
ครับเดี๋ยวเราลงมาดูสักหน่อยครับ ไม่รู้ข้างหน้าติดอะไรครับตอนนี้แต่คิดว่าน่าจะมีรถประสบอุบัติเหตุตรงทางระหว่างทางลงเขานะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันครับนี่ครับรถติดยาวประมาณหลายกิโลครับอยู่บนแบบ เนินครับก่อนที่จะลงเขาฝั่ง จากโนนดินแดงไปทางฝั่งจังหวัดสระแก้วนะครับ นี่ครับผมติดมาประมาณสักพักหนึ่งนะครับ เกือบชั่วโมงนะครับ ชาวบ้านก็พี่น้องก็ลงมาซื้อของเข้าห้องน้ำ นี่ครับ ยืนรอกันพักใหญ่ๆเลยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะได้ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับ นี่ครับ รถติดกันนานมากเลยครับ เดินทางผมจะเดินทางไปจังหวัดปราจีนบุรีครับเพื่อไปขายหวยนะครับ นี่ครับ จอดพักยาวเหยียดกันครับ ต่างคนก็ยังไม่ทราบสาเหตุครับ
เซิร์ฟเวอร์วะ
ต่างคนต่างสงสัยเหมือนกันว่าติดเกิดจากอะไรครับเมฆฝนก็ อึมครึมจริงๆครับวันนี้
โอเคครับ เริ่มขยับกันได้แล้วครับ หลังจากติดมาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ เกือบชั่วโมง ประมาณ50 นาที เริ่มไหลลงเขากันได้แล้วครับ มีความหวังเพราะว่ารถเครนวิ่งสวนมาครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจุดเกิดเหตุคือตรงไหนเป็นยังไงครับ เดี๋ยวถ้าผ่านเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีหนึ่ง นี่ครับ ร่องรอย น่าจะหลุด ท่าไหนไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ เข้าไปอยู่ในป่าเลยนะฮะ หลับในหรืออะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับ